หมายถึงเมาลานามูฮัมหมัดอิลยาสอันนี้ผู้ก่อตั้งญะมาอะห์ตับลีกแล้ว
อืม
หลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปที่เดนฮีเมืองหลวงเมาลานาอิลยาสเนี่ยเคยพูดกับฉันว่าหลายครั้งแล้วที่ฉันเริ่มทำการค้าด้วยการค่อยๆทยอยซื้อแพะทีละตัวสองตัวจากชาวเมวาต
ครับ
และพอจะรวมกันได้หลักร้อยตัวเนี่ยแพะก็ตายหมดทุกที
อ๋อ อ๋อเหรอ
ทำให้ฉันต้องทำให้ฉันต้องเลิกไปโดยปริยายก็คือทยอยซื้อมาตัวเล็กๆคงจะผมเดาอะนะก็เอามาให้มันโตพอเวลาเริ่มโตได้หลายๆตัวก็เดี๋ยวก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ครับ
แต่พอจะเริ่มตัวเริ่มโตก็ล้อเรียกกลับไปหมดเลย
อ๋อ
<laughs> ตายหมดหลายครั้งท่านบอกว่าที่เป็นแบบเนี้ย
<chuckles> อ๋อ
สุดท้ายก็ไม่ได้ทำมีหะดีษต้นหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ได้หรือเปล่าก็ช่วยกันพิจารณาแล้วกัน
<unintelligible> ครับ
มันมีหะดีษนบีที่บอกว่าคนที่อัลลอฮ์รักเนี่ยอัลลอฮ์จะทำให้เขาห่างไกลอัลลอฮ์จะรักษาเขาให้ห่างไกลกับดุนยาเหมือนกับ
อ๋อ
รักษาคนที่ป่วยหรือเป็นแผลไม่ให้โดนน้ำ
อืม
เหมือนอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะจริงเท็จก็ว่าลองว่าลำผมไม่รู้แต่ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกเหมือนว่าอัลลอฮ์จะใช้งานมาในงานที่ยิ่งใหญ่เรื่องอะไรที่มันจะเข้ามากระทบงานใหญ่อันนี้อัลลอฮ์ปัดออกไปหมดปัดออกไปหมด
อืม
ทำดุนยาก็ <laughs> แพะก็ตาย
อืมเออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอัลลอฮ์
อืม
เตรียมงานที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้กับท่านอันนี้ก็เป็นไปได้ในมุมมองของผมนะ
ครับ อืม
คนอื่นอาจจะมองแบบอื่นก็วันรอว่าลำก็แล้วแต่เราก็ไม่ไม่ไม่กล้าไปฟันธงมีคนไทยเอ่อคนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มีแบบเหมือนกันเนี่ยคนตะวะแข็งทำอะไรก็เจ๊งไปหมด
ครับ อ๋อ
ทำอะไรก็เจ๊ง
เออๆ
มันแล้วแต่คนนะเราจะเลือกแบบไหน
ๆ ครับ
เราจะหยิบมาใช้แบบ
ของเรานี่ ของเรานี่มองย้อนกันนะ ถ้าใครอัลเลาะห์รักเนี่ยจะให้รวยไง เราชอบคิดอย่างนั้นไง <chuckles>
ถ้าเรารักเราจะให้รวยเนี่ยมันก็ต้องให้รวยแบบอบูบักรแบบอุสมานแบบอุรอมานบินอัลฟ
ครับ เออ เออ ๆ ครับ ครับ
ให้อบูบักัรเนี่ยโอ้โหใช้จ่ายในศาสนาขนาดไหน
ครับ
จนกระทั่งท่านนบีบอกว่าฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบแทนอบูบักัรได้อัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นผู้ตอบแทนให้กับอบูบักัร
ครับ
เนี่ยคืออัลลอฮ์ให้รวยกับบางคนเนี่ยเพื่อที่จะเป็นเหตุใช้ทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยมาพยุงงานศาสนาของอัลลอฮ์แต่บางคนอัลลอฮ์ก็จะให้เขาจนเพื่อที่จะให้เขาพยุงศาสนาของอัลลอฮ์ก็มี
ครับ อืมๆ
อย่างอบูฮุไรเราะห์อย่างเงี้ยเป็นอาลิซูฟะใช่ไหมเอ่อหะดีษหลายๆต้นอุมัรเนี่ยไม่รู้อุมัรเนี่ยพูดเลยบอกฉันเนี่ยยุ่งอยู่กับการค้าขายจนทำให้พลาดหะดีษคำพูดของท่านนบีไปเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม อือ ๆๆ
แต่อบูฮุไรเราะห์บอกว่าไงอบูฮุไรเราะห์บอกฉันเนี่ยไม่มีอะไร
ครับ
ซูฟะเป็นคนซูฟะอาลิซูฟะอยู่ตรงนั้นแหละคอยเดินตามท่านนบีไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง ก็ใช้เวลาจดจ่ออยู่กับท่านนบีจดจ่ออยู่กับหะดีษอยู่กับคำพูดของท่านนบีแล้วก็ออกมารายงาน
ครับ
คือจะบอกว่า จะรวยหรือจะจนเนี่ยมันไม่ได้เป็น สิ่งยืนยันการันตีว่าอัลลอฮ์รักหรืออัลลอฮ์เกลียด หรืออัลลอฮ์ไม่พอใจหรืออัลลอฮ์โกรธไม่ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งการันตี
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าอัลลอฮ์เลือกเขามา อยู่ในศาสนา รับใช้ศาสนาไอ้ตรงนั้นแหละสภาพนั้นแหละเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์รักเขา คนบางคนรวย
ครับ
คนบางคนรวยแต่อยู่ห่างไกลศาสนา
อืม
พอจนปุ๊บ
อืม
โอละหมาดห้าเวลาทำดีสารพัดเลย เนี่ยการจนเนี่ยเป็นการแสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ยรักเขา
อืมๆ ครับ
ให้เขาจนเพื่อที่เขาได้มีศาสนา
อืม
ในทางตรงกันข้ามอีกคนนึงจนเลยแต่ก็ไม่ได้มีศาสนาไม่ได้มีอะไรทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตละหมาดก็ไม่ได้ละหมาด
อืม
พอเวลารวยขึ้นมาปุ๊บเขามีเวลาใช้จ่ายในศาสนา มี
ๆครับ
ทำอามาลศาสนาสมบูรณ์มากขึ้นอันเนี้ยความรวยของเขาเป็นสาเหตุทำให้เขาได้รับความใกล้ชิด
ครับ
เนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าใครใกล้ชิดกับศาสนาในสภาวะการแบบไหนเนี่ย
ครับ
ก็จะให้ดูตรงเรื่องนี้เป็นหลักไม่ได้ดูว่าที่เรื่องจนเรื่องรวยเป็นหลัก
อืม